Moonlighter สอง ตัว demo ที่ปล่อยให้เล่นในช่วง Steam Next Fest สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ คือถ้าดูคร่าวๆนี่กราฟิกเปลี่ยนไปเยอะมาก จากที่เป็น ทู ดี Pixel ในภาคแรกก็มาเป็น ทรี ดี แบบ Bird Eye View แล้วในภาคนี้ แต่ว่า art style ก็ยังคงมีความคล้ายกับของเดิม คือจะติดโทนแบบสีเขียวๆหน่อยใช่ไหมครับ แล้วก็ภาคนี้เนี่ยจะทำสีจัดจ้านมากขึ้นกว่าเดิม ตัว demo นี้จะเป็นแค่ส่วนหนึ่ง คือถ้าให้เดาเนี่ยก็จะเป็น part แค่ช่วงต้นๆของตัวเกมเต็ม เพราะว่าในนี้มันมีพวก tutorial ต่างๆอยู่ด้วย ส่วนระบบในเกมเป็นยังไง gameplay เป็นยังไงบ้าง จะเหมือนเดิมหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ
In a place as old as imagination lies the humble village of Renoka.
Moonlighter สอง The Endless Vault ภาคนี้เหมือนจะมีการเปลี่ยนเนื้อเรื่องไปเล็กน้อยนะครับถ้าใครจำ
Will, a local merchant, took care of his family shop.
ภาคแรกได้ก็ฝากมาบอกด้วยว่าตรงกันไหมแต่ในภาค
But the shopkeeper dreamt
สอง จะเริ่มประมาณนี้คือตัวเราเนี่ยจะชื่อวิวเป็นชาวเรโนกาที่ช่วยพ่อแม่เปิดร้านขายของมาตั้งแต่เด็ก
about something more. The dungeons,
แต่วิวเนี่ยเลือดนักผจญภัยมันเข้มข้นกว่าการเป็น
forbidden mazes filled with riches
พ่อค้าก็เลยไปลงดันที่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านอยู่บ่อยๆ
and dangers.
แล้วก็เอาของมาขายที่ร้าน ซึ่งพอวิวไปตีทั้งหมดมาสี่ dungeon จะขึ้น
The curious merchant explored that
dungeon ที่ห้าเนี่ยวิวดันไม่รู้ว่า dungeon ที่ห้าเนี่ยคือประตูเชื่อมมิติไปโลกอื่นอีกเยอะแยะเลยครับ
Renoka was connected to other dimensions.
ไม่ใช่ dungeon แบบปกติธรรมดาธรรมดาทีนี้พอวิวเคลียร์ dungeon ที่ห้าจบก็เลย
That's why he
โดนมอลล็อกครับเป็นนักสะสมโลกต่างมิติ
wanted them.
แย่งทั้ง
Morlock,
dungeon แย่งทั้งเมืองเรโนกาไปด้วยพลังและอำนาจที่มีก็เลยทำให้วิวกับคนในหมู่บ้านเนี่ย
the interdimensional and his people were forced to leave.
ต้องย้ายออกมาทีนี้จุดเริ่มต้นของภาคสองเนี่ยจะเริ่มที่เมืองเทสนาซึ่งเกมจะตัดไปที่วิวที่ได้ไปเช่าร้านขายของต่อจากมิสแกรชแต่ว่าดันไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าครับก็เลยโดนเจ้าของร้านเนี่ยโยนเราเอาไปอีกมิตินึงเพื่อไปหาของมาขายเป้าหมายของ
Though they seem lost.
demo นี้ก็คือให้เราทำเงินสูงประมาณนึงถึงจะจบ demo ได้ ก็เอาจริงๆก็ใช้เวลาพอสมควรเลยครับ เล่นแบบเกินคุ้มความเป็น demo ไปเลย ด้วยความที่roguelike ของเกมนี้มันไม่ช่วยผู้เล่นให้รู้สึกว่าเล่นง่ายขึ้นด้วย คือถ้าเป็นอย่างเกมอื่น มันจะมีระบบภายในที่ถ้าผู้เล่นเล่นไม่ผ่านหลายรอบ สมมติ สองสาม รอบเงี้ยไม่ผ่าน ความยากของเกมมันจะลดลงแบบรู้สึกได้ ก็ทำให้เราสามารถเล่นผ่านไปได้ง่ายๆครับ แต่กับเกมนี้คือแบบที่นี่เราไม่ทำกันอย่างนี้ เราก็จะต้องฟาร์มไปเรื่อยๆ อัปเกรดไปเรื่อยๆ แล้วก็จำพวก movement จังหวะโจมตีอะไรอย่างนี้ไปด้วยครับ ในภาคนี้จะโชว์เรื่องการเปลี่ยนแปลงอื่นๆ ที่ต่างจากภาคก่อนด้วย ระบบใหม่ๆที่เห็นได้ชัดที่สุดนอกเหนือจากกราฟิกก็คือห้องกับแผนที่ ซึ่งในภาคเก่ามันจะเป็นแบบห้องสี่เหลี่ยมครับติดๆกันหลายๆห้อง แล้วเราก็สามารถเดินย้ายข้ามไปมาได้ แต่ว่าในภาคนี้จะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ให้เป็นเส้นตรงไปเลยครับ คือพอเราเริ่มจากห้องนึงเคลียร์เสร็จเรียบร้อย เดินไปอย่างสุดทางของอีกฝั่งกดรับของรางวัลที่เลือกมา และก็เลือกห้องที่จะไป มันก็จะไปห้องถัดไปทันที แต่ว่าภาคนี้คือจะย้อนกลับไปห้องก่อนหน้าไม่ได้แล้ว ตรงนี้ก็เลยเดาว่าทางผู้พัฒนาครับจะพยายามลดความซับซ้อนของฉาก แล้วก็ให้ใช้เวลาในด่านน้อยลงทำให้เกมมันเร็วมากขึ้น เพื่อให้มันตามกับระบบ combat ที่ปรับมาใหม่ด้วย Combat ในภาคเก่าเนี่ยมันจะโจมตีได้แค่ สี่ ทิศบนล่างซ้ายขวา แต่ตอนนี้จะปรับเป็น แปด ทิศแล้วครับ ก็ทำให้ไม่ต้องปรับตัวอะไรมาก คล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าใน demo นี้อาจจะเจอปัญหาเรื่องปุ่มนิดหน่อยสำหรับคีย์บอร์ดครับ จอยไม่น่าจะเจออะไร คือระบบคีย์บอร์ดเนี่ยมันยังไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ เพราะว่าไม่สามารถเปลี่ยนปุ่มได้ในตัว demo นี้นะครับ ปุ่มมันจะ fix มาเลย โจมตีธรรมดาก็คือคลิกซ้าย เล็งยิงคลิกขวา เมาส์กลางหรือว่าปุ่ม Shift เนี่ยจะเป็นเอาถุงไอเทมตบ monster ให้กระเด็น ส่วนโจมตีแบบ Special ก็จะกด E และก็การใช้เมาส์ก็อาจจะยังไม่ค่อยดีเหมือนกัน เพราะว่าการคลิกเลือกข้อความหน้าต่างอะไรอย่างนี้ ก็จะยังใช้เมาส์ไม่ได้ ต้องผ่านคีย์บอร์ดอย่างเดียวเท่านั้น ส่วนตอนต่อสู้ก็ใช้ได้ปกติครับ อย่างตอนคลิกขวาเล็งเนี่ย เวลาหันเมาส์มันก็จะเลือกศัตรูให้ด้วยอะไรอย่างนี้ ทีนี้กลับมาเรื่องห้องต่างๆในด่านต่อครับ มันก็จะมีพวกห้องที่มีกล่องสมบัติให้เราเก็บไอเทมแล้วก็เอากลับไปขายที่ร้าน แล้วก็ยังมีห้องเก็บ perk เพิ่มความสามารถในด่าน ห้องพิเศษ ห้องบอส ห้องฮิลเลือด โดยที่ตามทางก็จะมี choice ให้เลือกครับว่าเราอยากจะไปห้องไหน เออ แล้วก็พวกไอเทมกับ perk จะมีระดับ Rarity อยู่ด้วย คือไล่จากสีเทาไปเขียวน้ำเงินม่วง ไปจนถึงระดับ Legendary ครับสีทอง ส่วนจำนวนห้องที่มีให้เลือกก็จะเป็นแบบสุ่มครับ หนึ่งห้อง สองห้อง สามห้องอะไรประมาณนี้ ทีนี้เวลาเราเก็บพวกไอเทมที่อยู่ในด่านมาใส่กระเป๋า มันก็จะมี puzzle ในการจัดกระเป๋าให้ด้วย คือเราจะได้พื้นที่ในกระเป๋ามา สิบ ช่อง แล้วก็จะต้อง manage กระเป๋าครับว่าจะเก็บอะไรดีให้มีมูลค่าสูงที่สุดเพื่อที่จะเอากลับไปขายที่ร้าน ทีนี้ใน biome ที่เราจะได้ไปเล่นคือเป็น biome ทะเลทราย พวกไอเทมที่เราเก็บก็จะมีเงื่อนไขในการเพิ่มมูลค่าของไอเทมที่เราเก็บมาได้ด้วย อย่างเช่นไอเทมชิ้นหนึ่งวางลงในช่องในกระเป๋า ช่องที่อยู่ข้างๆไอเทมชิ้นนี้จะทำลายตัวเอง แล้วไอเทมที่วางไปเมื่อกี้ก็จะมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น หรืออาจจะเป็นแบบทุกครั้งที่มีไอเทมหนึ่งถูกทำลายเจ้าไอเทมชิ้นนี้ที่มันอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้ว จะมีมูลค่าสูงขึ้น ก็จะเป็นเหมือนมินิเกมให้ผู้เล่นได้จัดกระเป๋าครับ ก่อนที่จะออกจาก dungeon แต่ว่าเกมก็จะเพิ่มความท้าทายให้เราอีก โดยการที่ถ้าเราตายในด่านครับ ของทุกอย่างที่อยู่ในกระเป๋าจะโดนลดมูลค่าครึ่งหนึ่ง ก็ถือว่าโหดเอาเรื่องอยู่ ก็สามารถไปลองท้าทายกันดูได้ครับ พอเราวาร์ปกลับมาที่ร้านก็จะมีโต๊ะให้เอาไอเทมมาใส่ จะวางยังไงก็ได้ครับ แต่ว่าแนะนำให้เอาของแพงๆเอามาขายไว้ท้ายๆ เพราะว่ามันจะมีมินิเกมประมาณแบบให้เรากด skill เพื่อเพิ่มยอดขายด้วย ก็จะแบ่งเป็นสีน้ำเงินกับชมพู สีน้ำเงินหรือ boost จะเป็นการเพิ่มราคาสินค้าแบบราคาที่ fix ไว้ ส่วนสีชมพู charm จะเป็นการเพิ่มแบบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งถ้าเราขายของแพงๆ บวกกับมีอัปเกรดเพิ่มราคาด้วย ก็จะยิ่งทำให้มูลค่าของมันสูงขึ้น เปอร์เซ็นต์จาก charm ก็จะช่วยขึ้นอีกได้มากเลยครับ ระหว่างที่เราขายอยู่ก็จะมีจังหวะที่เกมมันจะให้เราซ่อมร้านทำความสะอาด เพื่อที่จะเพิ่มราคาให้กับสินค้าด้วยเหมือนกันครับ ถ้าเราขายของได้ก็จะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับร้านด้วย แล้วพอ level up มันจะมีแจ้งเตือนให้เราไปกดที่โต๊ะด้านบน เราก็สามารถเอาแต้มไปอัปเกรดได้ ถ้าเลือกถูกอันใช้ boost หรือว่า charm ถูกจังหวะก็จะยิ่งทวีคูณราคาให้มันสูงขึ้นไปอีกได้เยอะเลยครับ ซึ่งเป้าหมายของ demo นี้ก็คือการหาไอเทมมาขายที่ร้านให้ได้ ห้าพัน โกใน หนึ่ง วัน ก็จะเป็นการจบ demo ได้ แล้วก็มาถึงข้อสังเกตของตัว demo กันนี้บ้าง คือจากเท่าที่เล่นมาก็เจอปัญหานิดหน่อยเหมือนกันครับ อย่างเช่นจังหวะต่อสู้ ถ้าเป็นพวกพื้นเอียงบันไดก็จะต่อสู้ยากหน่อย เพราะว่าบางจังหวะมันจะรู้สึกเหมือนว่าตัวละครมันไม่วิ่งเข้าหามอนให้ครับ คือปกติถ้าโจมตีธรรมดาเนี่ย ถ้าตัวเราเว้นระยะห่างไว้นิดหน่อย เวลาโจมตีแล้วตัวละครมันจะพุ่งเข้าหามอนให้เอง แต่พอเป็นพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ต่างระดับมันจะไม่ทำให้นะครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน ก็เลยทำให้ combat บางจังหวะมันหลุดๆไปบ้าง ส่วนคนที่ใช้คีย์บอร์ดเวลาต่อสู้ มันก็จะล็อกเป้าให้เฉพาะตอนที่เราคลิกขวาหยิบปืนมายิงใช่ไหมครับตามที่บอก แต่ว่าพอเป็นโจมตีธรรมดาโจมตีปกติ มันจะหันตามทิศทางของหน้าตัวละคร ไม่ได้หันตามเมาส์หรือว่าล็อกเป้าให้ เพราะงั้นเวลาเราโจมตีตัวละครก็คือต้องกดปุ่มทิศทาง ดับเบิลยู เอส เอ ดี เนี่ยให้มันตรงทิศเข้าหามอน เพราะว่ามันไม่ได้หันตามทิศทางเมาส์ครับ ก็เลยต้องทำให้ปรับตัวนิดหน่อย แต่ก็พอเล่นได้ โดยรวม demo ของ Moonlighter สอง ก็จะประมาณนี้ครับ ใครเจออะไรคิดเห็นยังไง หรือว่าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ แล้วเราเจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ